แม่ค้า
มันร้อน
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ขายดีนะมันมาเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งสิบโมง
หนูมาก่อนใครเลยอ่ะ
ก็
ไม่ใช่หรอกนานๆจะสิมีจังสี่ขาย
เนาะมันก็สนุกดี
ถ้ามันเปิดขายได้ทุกวันมึงเอ้ยรถเข็นส้มตำชนกันตายหายตามแยกนะ ฉันละคนหนึ่งอะสิมาหาซอรอเซเลมาขายดอกสิมาหาซอรอเซเล
ทำคลิปประสันเถอะ
ขายได้ก็จะกลับบ้านแล้วแถมอย่างเดียวทีเนี้ย
อุ้ยหอนๆจังสี่เนาะอากาศแห้งเย็น
ที่หนูคิดว่าหนูต้องขายอะไรร้อนๆไงหนูก็ว่ามันนึ่งนี่แหละ
มันมันน่าจะมีอย่างนี้สักสองครั้งอ่ะสองอาทิตย์ต่อครั้งเนาะแบบให้เขาขายอิสระจังซี่ได้เนาะ
อันนี้คืออะไรคะ อ่าขนมเอาไอ้ขนมเค้กค่ะชีส
อ๋อขนมเค้ก
อร่อยนะบลูเบอร์รี่ไอ้องุ่นชีสเค้กกับสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
โอเคค่ะทำอย่างละอัน
ตักจุก
จุกจุก
อร่อยอร่อย
กินที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ๆแยกน้ำจิ้มดีกว่าจอย มันจะได้ไม่แฉะ
ใช่ ใช่หนูก็น่ารัก คุณแม่ถ่ายถ่ายชีวิตขายของ
เออ มึงอย่ามึงอย่าสั่นมึงอย่าสั่น
สั่น ออก
ลูกค้าต้องมาสามร้อยคน มึงอย่าสั่น
ออกกล้องแม่น้อยนี่สั่นเลยนี่เด้อ
มึงอย่าสั่นเนี่ย
นี่คือคุณแม่ไลฟ์เหรอหรืออะไรหรือว่า
ไม่ถ่ายคลิป
หรือว่าจะไปถ่ายแล้วก็ไปตัดอะไรอย่าง
เออ
เออแต่ไปตัดต่อเอา
นี้ใช่ไหม
ก็เลยสั่นเลยคุณแม่
มึงอย่าสั่นจ่อย ลูกค้าตั้งสามร้อยคนพุ่น
หนูก็สั่นเลยแหละ
หนูบ่ย้านไปได้ดอกหนูสั่นหนูหนาว <laughs> หนูบ่ย้านไปได้ดอกหนูสั่นหนูหนาว ทางนั้นก็ร้านนั้นร้านเค้กไทยได้ล่ะร้านกาแฟไทยแม่นิลีอยู่ตรงกับอ่าอยู่ร้านเก่าของอันเอ่อร้านเค้กตุรกี
มีนะตรงนี้มีร้านดอกไม้ไอ้ดอกไม้อยู่
แต่คันยกให้กูอิน
มีหมด
อันนี้ก็ร้านอ่า ร้านนวดร้านสปาของน้อง เด้เจ้าของห้านนั่งตากแดด <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าจะสิเขามาเลาะข้างในให้เบิ่ง
แม่
เดี๋ยวจะมารีวิว
ลูกค้าออกก่อนแป๊บนึงเขาเสร็จประมาณบ่ายนี่แหละ
เออ เออพอดีแหละเดี๋ยวจะรีวิวให้อันนี้ได้มาแล้ว
อีกแป๊บนึง
อันนี้หกสิบเอาสองกล่องบอก เท่าไหร่อ่ะหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อย
ร้อยยี่
ร้อย
ยืมมือก็ได้นะจอยยืมนิ้วไหม <laughs> รู้สึกมันขายดีมากจนมันนับไม่อยู่มันจะยืมนิ้วฉันก็ได้นะเว้ย
ร้อยยี่ค่ะ
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่อีตนเนาะขายดีหลายจะจะได้ยืมมือยืมนิ้วนับ
ไม่ ทำแต่ความสะอาดแม่เลิกไม่ค่อยได้นับ
<laughs> นี่ได้ได้อีกชุดหนึ่งอยู่
ได้อยู่ พอแล้วค่ะ
เออ ได้อีกสองชุดคุณ
เมื่อกี้เขาสั่งเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อน
ตักให้เขาเลยจะได้รู้ส่วนเหลือ
ใช่ โทรถามก่อน
ไก่สมมติของมันอยู่ได้นี่
เออขายเล่นๆก็หมด
ไม่หรอกพอดีวันนี้อากาศมันเย็นด้วยมันเหมาะกับที่วางได้อยู่ชีสเค้กน่ะ ตอนแรกจะไม่ใส่เสื้อกันหนาวพอได้คุณแม่เพิ่นว่า
หนาวเนาะ
อืม
ฮัลโหลจ้าหนูหนูป่านอ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดกี่กล่องนะลูก สามกล่องนะ
หมดพอดีเพิ่นสิซื้อก็ซื้อได้สูงบ่ซื้อก็บ่ได้กินได้ซื้อหมด
โอเคค่ะ อร่อย จ้า สวัสดีจ้า
เห็นไหม ทำน้อยอีกแล้ว
อุ้ยแค่นี้หนูก็ชิตายแล้วแม่
มึงก็โอ๊ยกูสงสารทัพพี่มึงเนี่ยเฮียหมดใส่วะนี่
แค่นี้หนูก็จะนั่นแล้ว
หมดพอดีแหละสามกล่องนั่น พอดีหมด
อันนี้ชิ้นเล็กแถมมาด้วยกลับแล้ว ที่กลับบ้านแล้ว
ได้เวลากึบเลยเด้
ใช่
โอ๊ยกูลืมแบกมาด้วยเนาะ กูน่าจะถือมาเผื่อมึงเนาะ ทุกทีขายของหน้าร้านแม่นันพวกเราก็เมาแล้วนะของยังไม่หมด
เออเออหนูก็ลืมเอามา
คือถึงอดีตเนาะตอนท่านแม่นั่นน่ะนะพากันขายเอาไหว้แดงกันไหว้ขาวมากินปนกันเมา
คิดถึงแม่นันเหมือนกันเลย
เออคิดถึงแกนะ
แกก็ไปงานอยู่นี่ล่าสุดแกไปงานอะไรงานวันเกิดนันหรือเปล่า
เห็นแกออกงานอยู่ในใครไม่รู้ถ่ายในเฟซบุ๊กอยู่นะ
เออเห็นในคลิปอยู่ ที่ไม่ไม่ได้ใส่กระเทียมคือแบบว่ามันเหม็นหรือว่าทำไม่ทัน
บางคนเขาบ่กินเด้กระเทียมนะ
จริงๆก็ดีแหละมันไม่เหม็น
กระ กระเทียมกระเทียมมันอยู่ในนี้แล้วคือเราอบเราเอาน้ำมันกระเทียมราดเข้าไปแล้วไม่ให้มันในนี่นะ
โอ้ยขายดีแห้ง
มือสั่นเลยแม่
เฮียสนอหามึงเอ้ย
สามกล่อง
<laughs> สั่นตอดตอดอยู่ แฝดมันอยู่บ้านเหรอ
มันเที่ยวอยู่ในนั้น
อ๋อดีตัวมั้
เราไม่เห็นมันกลับมาเลย
ดีตัวมันมาขอเงิน
ไปแล้ว
อ๋อเลยมันได้แล้ว <laughs> มันได้แล้วใช่ไหม
ไปกับลินตั้งแต่เช้าไม่เห็นกลับเข้ามาเลย
มันเดินไปไหนมันไม่รู้พาไปเล่นเห็นอยู่เล่นอยู่ของเล่นน่ะ
มันนั่นไงมันไปห้องสันทนาการที่ให้เขาทำไว้ให้พวกไอ้วัยรุ่นเข้าไปเล่นหรือเปล่าอยู่ตรงนั้นก็มีนี่ตรงธนาคารเก่าอ่ะ
ค่ะ
ที่จริงถ้ามันให้ขายสองอาทิตย์เทื่อนึงก็สิดีเลยเนาะ
รวยเลยอ่ะหนูอ่ะ ขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูรวยเลย
ไม่เขาให้แบบว่าอย่างนี้แหละขายแบบนี้แหละแต่ว่าสองอาทิตย์รอบที่หนึ่งอย่างสิเนาะแบบเปิดอิสระอย่างสินะแบบให้แต่ละชาตินะเอาอาหารพื้นถิ่นตัวเองมาขายอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันก็จะเป็นผลดีต่อพวกเราด้วยหนึ่งแหละเราได้ชิมหลายอย่างเราได้กินหลายอย่างไง
หมดไหม
อย่าสั่นกูบอกว่าอย่าสั่น
หมดไหมแม่
ใส่ลงไป มันมันอย่างดอกนะมันหางทั่วงอก ไอ้จ้อยนี่มันเอามันขยันเด้
อืม
เป็นคนที่แบบไม่หมิ่นเงินน้อยไง
ใช่แม่เลี้ยงแม่ด้วยเลี้ยงเลี้ยงแม่นะเนี่ย
เลี้ยงแม่เลี้ยงน้องใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงตุ๊กแกเลี้ยงงู
เลี้ยงแม่ไม่พออีห่าเลี้ยงลำลงนะอะไรเนี่ยไอ้แมงมุมแมงมุม ขึ้นบ้านอีก
ตุ๊กกงตุ๊กแกอีก
หนูหนูว่า
เอ้ยหนาว
โตขึ้นมาหนูว่าจะไม่เป็นแม่ค้าแล้วนะแหนไม่รอดอาชีพนี่เว้ย
อย่าเด้อเห็นแม่เฮ็ดกับข้าวขายเปิดร้านขายอาหาร
ก็ไปช่วยแกตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
เป็นอะไรที่เบื่อมากล้างถ้วยล้างจานมึงเด้ออย่าให้กูได้พ้อเด้อ
เออ
<laughs> เฮ็ดงานร้านอาหารคือเก่า
โอ้ย โตขึ้นมากูจะไม่ขายหรอก แม่ค้าที่ไหนได้บอลลอด
มึงก็ใส่ลมหลายโพดมึงก็ยัดลงไปมึงก็ปิดลมบ่ได้บัดนี้ มึงสิแถมเขาหยังลมนั่นน่ะ อ้าวว่าบ่มีหยังขายเขาคือซื้อของหลายๆแท้พุ่น ของลดราคา
เขาไปเดินโชว์ไม่ใช่เหรอเขาไปเดินโชว์แก๊งนี้
อ๋อ
อ๋อเขาไปเดิน
อ๋อ
เขาไปเดินเดินแบบ
โชว์ใช่ใช่ใช่
เออมึงก็เอาลมออกแน่
Var ni på scen? Var ni på scen?
Ja, de har Sindra och Sita har varit på scen nu.
Ah.
น่าสงสัยหนุ่มนึ่งไฟแรงมาแต่นั่งฝอยแตกเลย
Ja, faktiskt. Hon kunde sälja sina, men Anna det är ganska lite. Det är väldigt lugn här.
Okej. Ja, det är jättelugnt på den här sidan alltså.
Ja.
ถึงว่าวันนั้นกูเห็นมันทำไส้เอ่อทำแผ่นขนมอยู่ลงเฟซบุ๊ก
เนี่ยเออในแม่ขนมนี่แหละที่หนูทำไส้นี่นะ
ว่าอยู่ว่าวันนั้นมันทำเส้นใหญ่นี่แหละ
เออหนูจะมาขายนี่แหละค่ะ
ไส้น่ะแน่นๆเลยนะพี่น้อง
ไฟนั่นมากแตกด้วยไฟแรงไป <laughs> นึ่งแรงไป
เพราะว่าถ้าใจวางลงปุ๊บกูอยากให้มันสุกโลดว่านี้
เออ
ได้อีกอยู่นั่นสองกล่อง
ได้อยู่
ไม่นั่นก็ตักใส่กล่องไว้เลยปิดไฟ พอกระเทินเนาะตักใส่กล่องโลดสองกล่องแล้วว่างไว้นี่
ไม่น้ำมันร้อนอยู่หนูให้มันอุ่นขึ้นนะ
ยังไงเขาเอาไปเขาต้องอุ่นมึงเขากินไม่ได้หรอกมันก็เย็นอยู่ดีกว่าถึงบ้านนะ เชื่อฉันโลดแกจะได้เก็บหม้อลง
แมน
ใส่ไปเลยสองกล่องมันจะได้
ตอนเป็นเด็กพี่มึงไม่ชอบทำขนมเหมือนมึงเหรอ
ไอ้เฮียนะไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้ครึ่งกูหรอกนั้นอ่ะ
พี่น้องเขามีแต่คุ้ยกับเหี้ยกับเก้งกับเถงนะคลิปนี่ มันธรรมชาติแต่ยังไม่อีหยังด่าหมอกด่ามาเขาคุยกันแบบธรรมชาติเข้าใจบ่ <laughs> อีนึงน่ะเก่งอีนึงบ่ได้เรื่องมาเลย
กับข้าวมันไม่ได้เลยกับข้าวไม่ได้เลย
อีน้องเขาว่ามึงนะน้องเอ้ยมึงนอนสะอึกสะอื้นบ่อีน้อง
มันพาลูกมันไปแข่ง
มันว่าให้เอื้อยมัน
ไอ้นั่นไม่ได้เลย
อืม
กับข้าวไม่ได้เลยมีแต่กูอะทำให้ทำให้กิน
อืม
ทำได้แต่แหลกไล่ไล่ไม่บ้าแหลกไล่ก็แหลกว่า
พอตื่นขึ้นมาฉันก็ทำกับคงกับข้าวให้แม่เลย
อืม
คนมันมันพรสวรรค์ต่างกันได้ลางคนนี่ทอดไข่ก็ยังกินบ่ได้อยู่
เข้าใจกับมันจริง
เออ พวกเฮามันบ่ได้เรียนเนี่ยมันแค่แบบเบิ่งพ่อแม่แล้วมันก็ได้แบบ
ใช่นะหนูน่ะดูแม่แล้วเป็นอะไรเหมือนพรสวรรค์เหมือนแม่ว่านั่นแหละ
ฉันจะพูดว่ากูเบื่อที่สุดเลยตอนเด็กแต่ไม่ล้างก็ไม่ได้โดนพี่เขกหัว โดนเขายิกโดนเขาเขกเขาเป็นน้องคนสุดท้ายมันล่ะ น้ำล้างอาหารล้างถ้วยมันหนาหนาวหนาวน่ะก๋วยเตี๋ยวน่ะถ้วยพลาสติกอ่ะโอ้ยมันล้างยากเนาะมันมัน อุ้ยทั้งไห้ทั้งหอมเด้อกูใหญ่แล้วกูสิบ่เฮ็ดเลยอิหยังเกี่ยวกับครัวนี่ว่าซั่น
แม่ไปงานอะไรงาน งานศพยายกูเปิดร้านส้มตำเองอ่ะพี่เป็นลูกน้องกูพี่น้องเป็นลูกน้องกูทำเนื้อย่างน้ำตกส้มตำฝีมือฉันหมดเลยเออเปิดร้านแทนแม่อะ
แต่คนมันไม่เป็นก็ไม่เป็นเหมือนบางคนน่ะจัดบ้านไม่เป็นก็จัดไม่เป็นจริงๆนะบ้านสวยแค่ไหนก็ดูไม่ได้ก็บางคนก็เป็นแบบนี้อยู่นะ
เออ
เออมันก็เหมือนพรสวรรค์แหละ
หนูว่าจัดไม่สวยหนูบอกหนูก็เหมือนกันเหมือนแบบว่ามันไม่มีหัวครีเอทีฟ
บางคนน่ะบ้านงามงามแต่จัดบ้านบ่เป็นเนาะ
อืม
อืมครีเอทีฟครีเอทีฟอุ้ยหมดของกูอยู่นะ
อืม
เลิศ
เนาะ
มึงน่าจะเอาไวน์แดงไวน์ดำมากูว่าแล้วมึงมาผิดจังหวะแล้วจอยมึงกับบุกกับเรื่องขึ้นพ่อได้ก็เอาจักรยานเรากูก็บ่ขึ้นพ่อเพราะว่าเครื่องดื่มมันก็อยู่ห้องข้างล่างนั่นแหละ
หนูลืมเอากระติกมาหนูลืมกรอกมาไม่งั้นมานั่งคุยจิ๊บสบายเลย
ก็เดินไปซื้อสิเดี๋ยวกูไปซื้อให้เอาไว้
เออ
มันพอกระเทินบ่ติ
เอาดิมึงไป